มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันจันคณิพาณบางช้างกรมบัญชีกลางพร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับการโอนเงินหมื่นรอบแรกค่ะแต่จะมีบางท่านนะคะที่อาจจะถูกตัดสิทธิ์ในรอบนี้คุณผู้ชมอยากจะรู้กันใช่ไหมล่ะคะว่ามีใครกันบ้างวันนี้จะมาบอกให้ฟังค่ะกรมบัญชีกลางมีความพร้อมแล้วค่ะสำหรับการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจวันแรกพรุ่งนี้ที่ ยี่สิบห้า กันยายนให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านล้านคนวงเงินรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะมีการแบ่งทยอยโอน สี่ วันนะคะเข้าบัญชีพร้อมเพย์และบัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ถ้าใครนะคะที่ถูกตัดสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบแรกเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มผู้พิการที่บัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุและคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการให้ทำตามนี้เลยนะคะสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุสามารถขึ้นทะเบียนทำบัตรหรือต่ออายุบัตรผู้พิการให้เรียบร้อยภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพื่อขอรับบัตรสิทธิ์ตามโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทและก็คำถามที่สำคัญมากๆค่ะวันนี้ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนจะเปิดให้กลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินเฟสแรกตรวจสอบสิทธิ์ระบบจะล่มหรือเปล่าส่วนวันนี้มีประชุมครม.ค่ะมีสามรัฐมนตรีเขามายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยเริ่มที่นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะมั่นใจจ่ายเงินหมื่นให้กลุ่มเปราะบางพรุ่งนี้ไม่สะดุดยังไม่พบปัญหาเช็คสิทธิ์แอปรัฐจ่ายค่ะส่วนนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าแอปพลิเคชันรัฐจ่ายตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไม่ล่มค่ะผู้ที่ได้รับสวัสดิการต่างๆจะเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้จึงขอไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้หรือไม่พร้อมยืนยันว่าจากการสอบถามยังไม่พบว่ามีปัญหาอะไรค่ะย้ำไทม์ไลน์เดิมทยอยจ่ายเงินเข้าระบบเที่ยงคืนวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะและคนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมนายประเสริฐจันทรลวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะกล่าวถึงการจ่ายเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลุ่มเปราะบางว่าที่เราจะดำเนินการในเฟสแรกในการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยสำหรับกลุ่มเปราะบางมีเพียง สิบสี่จุดห้า ล้านคนโดยตัวระบบไม่มีปัญหาอะไรค่ะพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะคุณผู้ชมวันแรกของการแจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตเห็นว่าจะมาประมาณช่วงเวลาเที่ยงคืนนะคะแอปจะล่มหรือเปล่าเราต้องมาดูกันค่ะและเพิ่มเติมนะคะกลุ่มผู้ที่อาจจะถูกตัดสิทธิ์มากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มของผู้พิการนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมจะต้องไปเช็คสิทธิ์ตัวเองรักษาสิทธิ์ตัวเองให้ดีๆค่ะภายในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เนี่ยต้องรีบไปรักษาสิทธิ์เลยนะคะเพราะว่าเขายังมีรอบเก็บตกให้ค่ะและหากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจนะคะเราจะมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ